แม่นแม่เพี้ยนครับอันนี้ปะเนี่ยครับ
แม่นอยู่
โอ้ยสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีลูก
โอ้ ผมพอกันโดนแม่หมอนี่แม่โอ้ยผู้ใหญ่คักว่ะโอ้ยคักคักอันพอดีอันนครพอดีผมมาครับเนี่ยครับนี่แหละครับ อันเข้าไปแล้วครับผมมามันแดดร้อนครับบ้านเฮาครับ
ป๊าดคือได้ขี่รถคันงามแท้
เว้ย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  บ่แม่นรถเพิ่นรถเพิ่น พูดรถผมคุณเอ้ยไม่ใช่นี่นี่รถผมนี่คันนี้เลย ถึงเลย เหลือแต่นี้เนาะ นี่ละครับผม มาแล้ว ลงแล้ว บอกนี่เลยครับผม นี่เอามาเดี๋ยวผมจะซอย นี่ละใจร้าย โอ้ นี่นางเนี่ย ว่าแม่นหัวว่าเหมือนประเทศ
โอ้โรงแรมก็ไกลเอาเรื่องอยู่เนาะ
โอ้ยที่จริงมันบอกไก่หรอกครับแม่ เมื่อเช้านี่ผมผ่านแม่ขี่อ้อมประเทศดูครับใช้เวลาโดนเติบจังไหมครับแม่ครับ
เออโกมื้ออื่นแม่ว่าสิไปเฮ็ดธุระเรื่องเอกสารอยู่สำนักงานที่ดินแหมถ้าว่างเขามารับแม่ได้แหน่บ่ล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมตื่นแต่เช้ามาแต่เช้าเลยครับมื้อครับ
แม่ครับ คือว่าให้โกพักอยู่นี่โลดครับ มื้ออื่นก็ไปแต่เช้าบ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
โกพักอยู่นี่เลยบ่ล่ะเดี๋ยวแม่ออกค่าใช้จ่ายให้
บ่ดีกว่าครับแม่ครับผมเกรงใจครับผมชีวิตผมนอนแต่ให้แต่หน้าครับสิไม่ให้ผมนอนโรงแรมหรูหราแบบนี้ไม่ครับแม่ไอ้แค่นอนสลีปครับ เอ้ยไปอันจ่ายเงินเหรอครับ
เอาสัน
โกนี่เป็นคนบ้านเดียวกับเราบ่ครับ
แม่น แต่กี้นี่มันก็เรียนห้องเดียวกันกับมิกนั่นล่ะ มันมักมาแกล้งมิกอยู่เรื่อยๆจำบ่ได้บ่ลูก
เอาไปบักมิก บักโกะมึงมาแย่งของเขากินนี่ละบ่ มึงไม่ต้องมายุ่งอีแป้งเดี๋ยวมึงคือมาแก่แต่คนมันไม่ทางสู่แท้ มื้อนี้ล่ะกูสิสั่งสอนมึง เป็นจังไรลูกพี่ เจ็บครับผม ลูกพี่มารู้ติอีแป้งซ้อมมวยสู้มือ
เออนี่ละศาลเจ้าผู้ย่าเฮานี่ เข้าไปไหว้เลยเฮา
เป็นหยัง
เข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อน
เออ
โอ๊ย เจ้าย่างจั่งใดของเจ้านี่คือบ่เบิ่งคนแหน่
ข่อยขอโทษข่อยขอโทษ ข่อย บ่ได้ตั้งใจ
น่าเกลียดอีหลีเจ้านี่
ได้ใบที่39
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ อ้าวเอ้ยเพ่นมาฮอดแล้วบ่
สวัสดีครับนภร
ป๊าดมิกบ่นี่
แม่นครับ
เป็นบ่าวแล้วรอพร้อมบ่พ้อกันต้องโดนเนาะ
ครับ
บ่มาเยี่ยมหน้าเลยเนาะนี่
ผมกลับมาแล้วครับ
ไปไปเข้าในบ้านก่อน ไป
เออ เป็นหยังโตคือบ่ใหญ่มาอยู่บ้านเฮาโลดวะ จั่งใดพ่อโตเพิ่นก็ตายแล้วแหม อยู่นี่ ก็ยังมีพี่มีน้อง แล้วก็ยังมีเฮานำเด้เพื่อน เฮาปิ้งปลาให้โตกินซุมื้อก็ได้
เราว่าอยู่แบบนี้ก็ดีเดะ กินง่าย อยู่ง่าย อยู่แบบพอเพียง
เออ โตจำผู้หญิงผู้หนึ่งได้บ่ เพิ่นชื่อแป้ง เป็นนักมวยเว้ย บัดยามมากวนโตแต่กี้นะ มีแต่เพิ่นนี่ล่ะมาซอยตลอดเลย
ตั้งแต่เราย้ายไปอยู่เมืองนอกนี่ เราก็บ่ได้พ้อกันอีกเลย
แกกลับมาบ้านเฮือน 2-3 มื้อเราเห็นอยู่ ผู้งามขึ้นบักคักเลยล่ะ แต่ว่า บ่กล้าเอิ้นใส่ว่ะ ผู้งามโพด
ช่างมันเถาะ เขาคือสิจำเราบ่ได้ดอก เออ ว่าแต่ว่า ถ้าเรามาอยู่นี่อีหลีนี่ เราสิเฮ็ดหยังดี
ก็เฮ็ดร้านอาหารที่แม่โตเคยเฮ็ดคือเก่าก็ได้ คันถ้าแบบโตแบบมีทุนน่ะโตเฮ็ดเปิดโฮมสเตย์ไปเลยเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีหม่องหนึงอ่ะกำลังพัฒนาเลย เดี๋ยวมื้อใดว่างๆพาเขาไปเบิ่ง
โก ไปได้กินบ่ปลา
เฮ้ย ปลาเฮาคือสิบ่ได้กินแล้วล่ะเพื่อน ไหม้หมดแล้ว
เจ้าแน่ใจอีหลีบ่ที่สิขายบ้าน
เอื้อยก็บ่อยากขายดอก แต่บ่อยากขัดใจลูก อีกอย่างแกก็ไปอยู่เมืองนอกจนชินแล้ว สิให้มาอยู่แบบนี้คือสิบ่ได้ดอก
ข้อยว่าคือบ่เก็บไว้ก่อน มื้อหน้าหาเทื่ออยากกลับมาอยู่นี่ จั่งใดก็ยังมีบ้านให้อยู่เดะเอื้อย
เฮ็ดหยังอยู่ครับแม่
โอ้ แม่ก็เบิ่งรูปเก่าเก่านี่ล่ะ
อ้อแม่ครับ
หือ
ผมว่าเรื่องบ้านน่ะ ผมว่า เราบ่ต้องขายก็ได้ครับ
อีหลีบ่
อีหลีครับ
แม่เฮ็ดหยังอยู่
แม่ก็กำลังเลือกลายผ้าให้ลูกนั่นล่ะ
ป๊าดน้องแป้งบ่นี่บ่เห็นกันโดนนะมาผู้งามแท้อีหลา
แม่หนูว่าจะเข้าไปปรึกษาอาจารย์เรื่องผ้าไปกับนุ่น
ขับรถระวังเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เรื่องไอเดียในการออกแบบแล้วก็ช่องทางการตลาดเนี่ยอาจารย์ยินดีช่วยเต็มที่นะครับแต่อยากจะขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผ้าที่เราจะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการตัดผ้าตัดชุดเนี่ยนะฮะอยากจะให้มองไปในหลายๆพื้นที่เพราะว่า อุดรเนี่ยมีผ้าเยอะและที่สำคัญนะมันจะเป็นการช่วยกระจายรายได้เนี่ยไปหลายๆกลุ่มแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยก็จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วย
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ก็คือเรื่องสถานที่จัดงานที่แรกอ่ะหนูติดต่อที่กรุงเทพไว้แต่ว่าเขาอ่ะแจ้งยกเลิกหนูมา
ครับ อ๋อ
หนูอ่ะไม่ได้อยากยกเลิกเลยเพราะว่าหนูอ่ะเตรียมนายแบบนางแบบไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยหนูก็เลยอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์พอจะมีสถานที่จัดงานแนะนำหนูไหมคะ
สถานที่ใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้ดีกว่าไหม ผ้าก็เป็นของอุดร เราก็จัดงานที่อุดรซะเลย เพราะว่าอุดรเนี่ยมีสถานที่ที่สำคัญแล้วก็ ที่สวยๆเยอะแยะเลย อาจารย์ว่าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
ก็ดีเดะแป้ง เวลาเราไปหาผ้าตามอำเภอต่างต่างเราก็แวะเที่ยวไปนำ แล้วเราก็ไลฟ์สดพร้อม เป็นการโปรโมตงานเราอีกทางหนึ่ง ดีบ่
เออ ดีดีมากๆ
สวัสดีจ้า มื้อนี้นุ่นพามาเบิงผ้าอยู่ร้านพวนคอลเลกชันตำบลบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะ มื้อนี้นะคะนุ่นพามาเบิงผ้าในมือนุ่นนี่คือผ้ามีคิดผ้าของดีประจำจังหวัดอุดรธานีจ้าแล้วข้างๆนี่ก็คือลายก้นหอยลายเอกลักษณ์ของไหบ้านเชียงจ้าเข้าไปเบิงผ้าทางในกันดีกว่าเนาะค่ะว่ามีหลายขนาดใดไปเบิงกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้นุ่นพามาเที่ยวตลาดผ้านาคา เป็นตลาดผ้าที่โด่งดังในจังหวัดอุดรธานีจ้า มีให้เลือกทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้ามีขิด มีทั้งตัดสำเร็จแล้วก็เฮาเอาไปตัดเองก็ได้จ้า เฮาไปเบิ่งกันดีกว่าจ้าว่ามีหลายปานใด ไปเที่ยวกันเลยจ้า
คุ้มเลยล่ะ เฮ้ยแม่นลงอยู่บ้านคุณลงมาซื้อแม่นซื้อมาตลอด
เอ้า โกไม่เห็นอย่างอยู่นี่
เฮ้ย พาหมูมาเบิ่งงาน
อ๋อ นี่มูโกบอก
แม่น
ใช่ที่เราเจอกันอยู่ที่ศาลไหมคะ
แม่นครับ
เคยเห็นกันแล้วบ่เอ้า
อืม
ซื้อมิกซื้อมิก หมูตั้งแต่สมัยประถมเลยนี่ เอ้าแป้งจำบ่ได้เห็นบ่ตอนนั้นนะที่ว่าเฮามักกวนมันแป้งเขามาซอยมาตลอดเลยนี่
อ๋อ นี่ป้านบ่พอต้องบอกโดน อ๋อ นี่นุ่นมาแต่คีรีวงกตมาซอยงานเฮา
เคยพอกันแล้วแม่น ต้อง ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการครับ
อืม
ต้องขออภัยหลายๆครับที่เกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้น
โอ้ยเว้าแล้วก็บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิได้ กลับมาพ้อกันอีก
อ้อ แล้วแป้งเฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้
ตอนเนี้ยแป้งกำลังหาผ้าจากหม้องต่างๆของอุดร
อืม
มาตัดชุดขาย แล้วก็มื้อเปิดโตอะแป้งจะจัดเดินแบบผ้านำ
อืม
ที่แรกอะแป้งจะจัดงานอยู่กรุงเทพ แต่ว่าถูกยกเลิกเบิดเลย แป้งก็เลยกลับมาอุดรบ้านเฮาสิมาจัดอยู่บ้านเฮา
วันนี้เป็นวันเต่าของบุญคุณพ่อคนมาโซอังเน้นเต็มคุ้มกว่าสนาม คนไหลมาจางน้ำจางน้ำไปห้องโฮโซบุญโดยเดชคุณของผมผู้ที่มาวันนี้หมอลำที่มาแล้วคนเซลเน่นตังรอตาฟังตามือคอยจองใส่บุญป่าจางผมได้แล้วจางบัญชาได้แล้วเท่าแม่ก็ดีใจไปเด้อแม่กะพากันยกระบอกเคหาตินว่าได้เห็นคนก็มาโซลำสำมวนสมควรเด้อพี่น้องละวันนี้เบิ่งเอาเบิ่งคักคักพวกเจ้ามืออื่นสิเสียใจสิเสียใจภายหลังบ่ได้ฟังลำหน่อยไปได้ฟังลำข่อยสิบขึ้นก็บ่เปิดบุญละเจ้าเกิดมาพอหน้าวันนี้เธอละยำให้มาพบมาพ่อแม่บุตรตาพาละกันมาฟังสาเธอเดี๋ยวปีนี้เดือนละที่คัดปีละครั้งละฟังสหายาปากผู้เก้าสันหันหน้าพาฝนทนถูกกันแดดกันพอหัวอด
ไปทางไหน
เฮ็ดบ่เป็น
สาว
อืม
น่ะเบิ่งทางนั้นเป็นแบบนั้นบ่ กะขยับมันเข้ามาให้มันใกล้กัน
อืม
ทางนู้น
ทางไหนอันนี้
เออเข้ามาอีก
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ฮัลโหล จัดเพราะว่าทางนี้เราก็เตรียมงานไว้เบิดแล้ว เป็นหยัง
มันก็แย่อยู่ มายกเลิกกันจ้อๆแบบนี้ สิหาคนทางไหนทัน แป้งคือบ่เดินแบบเองโลด เราว่าแป้งก็งามเดะ บ่แพ้นางแบบคนอื่น
ปากหวานเนาะโต เฮามันก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่า อย่างน้อยๆอะมันก็ต้องมี5-6คนขึ้นไป
อืม
สิไปหามาแต่ไสอะ โอ้ย
แม่นหยัง อย่า อย่าเด้อ คือมองจั่งซี้ อย่ามามอง อย่าแม้แต่จะคิด
อืมซอยเฮาแหน่บ่ได้บ่ ลีลาท่าทางโตก็ได้อยู่เดะ
โอ้ย เราบ่เคยเฮ็ดอีหลี เราว่า เราเฮ็ดบ่ได้ดอก
มื้อนี้ซอยเป็นคนถ่ายวิดีโอไลฟ์สดให้แหน่ได้บ่
ได้ แต่ว่าต้องแลกกับการพาเราไปเที่ยวเดะ ได้บ่ล่ะ
อย่ามาเว้าเล่นหลายยามเป็นการเป็นงานน่ะ
ก็เว้าหยอกซื่อๆแหม เห็นว่าเจ้าของผู้งามก็เว้านำคนผู้ให้มันม่วนแหน่ พอได้มีกำลังใจ
เฮ้ยบ่เว้านำแล้วไปก่อน อย่าให้เสียงานเด้อ
เอ้อ อุ้ย บ่มีตาบ่ จักบาทซะบ่ เฮ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม สวัสดีครับ และทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ บ่แม่นธรรมดาครับผม เป็นบรรยากาศเตรียมงานเดินแบบแฟชั่นผ้าพื้นเมืองอุดรธานีบ้านเฮาครับผม ของดีบ้านเฮาคักๆนี่นะพี่น้อง ซึ่งสิเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกบ่โดนครับผม และที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe โอ้ยกดครับกดเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาโหลดครับผมมาโหลดมาโหลดครับผม งานเดินแบบแฟชั่นโชว์พี่น้อง
ขอบใจเด้อที่มิกยอมขึ้นเดินแบบให้
บ่เป็นหยังดอก แป้งซอยเราหลายเทื่อแล้ว ตั้งแต่น้อยน้อย แต่ว่าบ่น่าเชื่อเนาะ จากนักมวย พอใหญ่มา เป็นดีไซเนอร์พู้นเนาะ แถมเดินแบบอีกต่างหาก
<laughs> แต่ว่าแป้งว่าเรื่องที่แบบบังเอิญอะ เรื่องที่บ่น่าเชื่อ ก็คือเรื่องที่เราอะ ได้กลับมาพ้อกันอีก
จำได้บ่ คำทำนายในใบเซียมซีน่ะ มันว่าจั่งใด
จำได้ ทำนายว่า ดวงชะตา วาสนากำลังดี คนโสด จะได้พบเนื้อคู่
มิกว่า ที่เรากลับมาพ้อกันนี่ มันอาจสิบ่แม่นเรื่องบังเอิญก็ได้
เหตุบังเอิญหรือใครกำหนดชะตาให้กลับคืนมาบ้านเกิดเมืองนอน จากฟินแลนด์ลัดลงที่ตรงอุดรหัวใจหำฮอนมาอ่อนซ้อนแท่นอน สะดุดแววตาคุ้นเคยจังงังหอมกลิ่นความหลังเมื่อครั้งเยาว์วัยเลือดอีสานแท้จริงไม่เคยไว้ยัง standby อกข้างซ้ายตลอดมา จากนี้ต้องมีต่อวันเดียวคงไม่พอ วิถีที่งดงามบ้านฉันน่าอยู่ คีรีวงกอดอ้อมกอดแห่งหุบเขาถ้าหากมีเรา คงน่าดู ชีวิตเรียบง่ายอยู่เพียงพอดีอบอุ่นมิตรไมตรีของผู้คน คำชะโนดศรัทธาส่องแสงทะเลบัวแดงลำน้ำแห่งความสุขวัดภูกรดังเมืองสวรรค์บ้านเชียงตำนานอารยธรรม แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญสุดหยุดหัวใจ ที่เธอได้บอกว่าโอละนอ อุดรฟินแลนด์ จากนี้ต้องมีต่อวัน เดียวคงไม่พอ วิธีที่งดงามบ้านฉันน่าอยู่ คีรีวงกตอ้อมกอดแห่งหุบเขาถ้าหากมีเรา คงน่าดู ชีวิตเรียบง่ายอยู่เพียงพอดีอบอุ่นมิตรไมตรี ของผู้คน คำชะโนดศรัทธาส่องแสงทะเลบัวแดงลำน้ำแห่งความสุขวัดภูกรดังเมืองสวรรค์บ้านเชียงตำนานอารยธรรม แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญสุด หยุดหัวใจ ที่เธอได้บอกว่าโอละนอ อุดรฟินแลนด์